10 อันดับ หนุ่ม sexy ที่สุดในโลกประจำปี 2020 สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Rjarngame Channel วันนี้ขอเสนอ 10 อันดับหนุ่ม sexy ที่สุดในโลกประจำปี 2020 โดยการโหวตผ่านบล็อกข่าวบันเทิงอย่าง Starmometer เปิดโผ 100 หนุ่ม sexy ที่สุดในโลกประจำปีนี้ หรือ 100 Sexiest Men in the World 2020 ซึ่งผลปรากฏว่า งานนี้ 10 อันดับแรกล้วนเป็นหนุ่มเอเชียที่คุ้นหน้าคุ้นตาแฟนๆชาวไทยเป็นอย่างดี แถมมีหนุ่มไทยติดโผมาอีกด้วย จะมีใครกันบ้างนั้นไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับ อันดับที่ 10 มาร์คหรือมาร์คลี แรปเปอร์สุดฮอตชาวแคนาดา แห่งบอยแบนด์วง NCT และ Super M อันดับที่ 9 ลูคัส หรือลูคัสวอง ศิลปินนักร้องและนายแบบหนุ่มลูกครึ่งไทยฮ่องกง แห่งวง WayV และ Super M อันดับที่ 8 มาร์คหรือมาร์คต้วน แรปเปอร์หนุ่มตี๋อินเตอร์ เชื้อสายไต้หวันแห่งวง GOT7 เพื่อนร่วมวงของหนุ่มแบมแบม สมาชิกชาวไทย อันดับที่ 7 แจ็คสัน หรือแจ็คสันหวัง อีกหนึ่งไอดอลหนุ่มฮอตเชื้อสายฮ่องกงแห่งบอยแบนด์วง GOT7 ที่ตอนนี้เป็นโลดแล่นกับโปรเจกต์เดี่ยว อันดับที่ 6 มิว ศุภศิษฏ์ จงชีวีวัฒน์ ดารานักร้องหนุ่มไทย แห่งคู่ขวัญมิวกลัฟของเหล่าหวานใจ อันดับที่ 5 ฮยอนบิน พระเอกเกาหลีเจ้าของฉายา สหายผู้กองพาฟิน แห่งซีรีส์ Crash Landing on You หรือปักหมุดรักฉุกเฉิน อันดับที่ 4 แม็ก ณัฐพล ดิลกนวฤทธิ์ แห่งคู่ขวัญ แม็กตุน อีกดาราหนุ่มไทยที่เปรี้ยงปร้างจากซีรีส์วาย อันดับที่ 3 หวังอี้ป๋อ ดาราศิลปินหนุ่มจีนแห่งวงยูนิค และเปรี้ยงปร้างสุดๆ จากซีรีส์ The Untamed ปรมาจารย์ลัทธิมาร อันดับที่ 2 ชูก้า หรือมินยุนกิ แรปเปอร์แห่งวง BTS บอยแบนด์เกาหลีที่ยังคงสร้างปรากฏการณ์ระดับโลกไม่หยุด และมาถึงอันดับที่ 1 เสี่ยวจ้าน ดาราศิลปินหนุ่มจีน คู่ขวัญของหวังอี้ป๋อ จากซีรีส์ปรมาจารย์ลัทธิมารที่ยังคงฮอตครองใจสาวกแฟนผลงานแบบข้ามปี จากข้อมูลของ Starmometer นั้น เสี่ยวจ้านได้รับเสียงโหวตครั้งนี้สูงสุดถึง 1,185,342 เสียง ซึ่งมาจากเสียงโหวตจากทาง IG จำนวน 230,852 เสียง และเสียงโหวตจากทางออนไลน์อีก 954,490 เสียงด้วยกัน และทั้งหมดนี้คือ 10 อันดับหนุ่ม sexy ที่สุดในโลกประจำปี 2020 หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ Rjarngame Channel ทำคลิปอื่นๆต่อไป ขอบคุณครับ